เคยไหมคะที่รู้สึกว่าหนังตาตกช่วงบ่าย จริงๆแล้วเราอาจจะไม่ได้ง่วง แต่ว่าเป็นโรคทางระบบประสาทค่ะ วันนี้ก็พาไปรู้จักกับโรคที่ชื่อว่า myastheniagravis นะคะ ซึ่งเป็นโรคที่เกิดจากภูมิคุ้มกันของร่างกายที่ผิดปกติ ต่อสารสื่อประสาทที่ชื่อว่าอะซิทิลโคลีนทำให้การทำงานผิดปกติค่ะ โดยโรคนี้นะคะ อาการเนี่ยหลักๆจะมาได้ สี่ อย่าง อย่างแรกอาการทางตาก็คือหนังตาตกทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าหนังตาตกโดยเฉพาะในช่วงบ่าย หรือว่าเวลาที่เราใช้งานเยอะๆ ต่อมาคืออาการของทางเดินอาหาร การกลืนที่มีการกลืนลำบาก ต่อมาคืออาการของกล้ามเนื้อที่ทำให้มีอาการอ่อนแรงแขน อ่อนแรงขา และสุดท้ายอาการนี้สำคัญที่สุดเลย นั่นก็คืออาการที่มีระบบทางเดินหายใจล้มเหลวค่ะ อาการเหล่านี้อาจจะเกิดซ้ำได้ และโรคนี้ก็เป็นโรคที่มียาและแนวทางในการรักษา หากผู้ป่วยมีอาการนะคะ ก็เชิญมาพบแพทย์ที่โรงพยาบาล ฝากไว้ค่ะ ขอบคุณค่ะ